สวัสดีครับ ชาวดองของเล่นทุกคนนะครับ ดองของเล่นกลับมาอีกแล้ว ก็วันที่สามสิบนี้นะครับ HAIKYU Movie จะเข้าแล้วเราก็เลยเอาอิจิบันคุจิงานเก่านะครับ มารีวิวกัน แต่ผมมีแค่สองตัวนะ อีกสามตัวไม่มี ใช่ไหม ใช่ นี่เลย อันนี้คือถ้าครบเซตนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีชื่ออะไรนะ โชโย กับ ลืมชื่อนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของแมว นั่นเองทีมแมวทีมแมว โอเค ไปดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นอิจิบันคุจิรางวัล B นะครับ ก็จะเป็นฮินาตะโชโย ผมจำชื่อพระเอกได้คนเดียว หน้าตาแบบนี้นะครับ มากับอีกาพญายม นี่นะจ๊ะ ด้านหน้า อ่า ด้านข้าง ด้านหลัง นี่ไง โชโยฮินาตะ อ่า แสดงว่าอีกคนก็ต้องมีชื่อ ชื่อ โทบิโอ ฮาเกยามะ อ่า โทบิโอ ฮาเกยามะ หรือว่าราชาไร้มงกุฎนั่นเอง อ่า โอเคนะครับ อารมณ์เดียวกัน ประมาณนี้ ก็อยู่กับผมมานานแล้วล่ะ ไปแกะกันเลยนะครับ เป็นงานเก่าแล้ว แต่ตั้งแต่ปีไหนเนาะ เดี๋ยวนะ เขามีบอกปีไหม โอ้ นี่นะครับ ปีสองพันสิบห้า ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ เก้าปีแล้วนะครับ ของบันเพสโต อิจิบันคุจิของอันนี้เนาะ ไม่รู้ว่าใครมีครบเซตบ้าง แต่ผมไม่มี เป็นการประมูลมาเหมือนเดิม โอเค นี่นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ สำหรับโทบิโอ แกะ นี่ครับ ก็จะมีฉากอันนี้มาให้ เห็นไหม นี่ รุนแรงเกินไป อืม รอก่อนนะครับ ฉากก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นราชาไร้มงกุฎ แบบนี้นั่นเอง แล้วก็นี้คือใส่ฉากหลัง นะจ๊ะ อ่า ฉากหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ถังขยะของเขา อืม แบบนี้ถังขยะ ก็อันเนี้ยครอบถังขยะอีกหนึ่งที ก็จะอยู่แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ นี่คือหนึ่งฉาก อ่า ความสูงของอิจิบันคุจิ อันนี้ก็จะคือ สิบห้าเซน ประมาณนี้นะครับ สิบห้าเซนหน้าหลังเนาะ นี่ก็คือแบบนี้ใกล้ๆ นี่นะครับ อ่า มาดูหน้าตาของเขากันเถอะ อืม นี่นะครับ หน้าตาแบบนี้ หล่อเหลา โคตรเท่อ๋อ แล้วก็นี่คือถังขยะ แล้วก็มีปีกอีกาด้วยนะครับ ที่ร่วงหล่นนะนี่เบอร์เก้า แล้วก็ของผมก็จะมีที่เป็นของเล่นอยู่ตรงนั้น เห็นไหมมีแต่ฮินาตะ แล้วก็มีโทบิโอแค่ตัวเดียว เพราะว่า ตอนนี้คนก็น่าจะสะสมกันเยอะแหละ มัน มันหายากด้วย แล้วก็หลุดมาทีไรก็ประมูลสู้เขาไม่ได้นะครับ โอเค ต่อมาไปดูตัวของฮินาตะ กล่องของฮินาตะกัน อืม โอเค อ่านนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปเป็นของฮินาตะนะครับ หนังก็จะเข้าแล้ว ชอบมากนะ เมื่อไหร่เว็บของ ไอ ซี อี แอปสิ แอปจะมีแปลไทยทันที เรียกร้องให้มีแปลไทยนะ รออยู่นะครับ ไม่อยากโหลดมาดู ขี้เกียจโหลดนะ อยากดูแอปนะครับ โอเค ต่อไปของฮินาตะมากับอะไร มากับอีกาของเขานั่นเอง โอเค แกะเหมือนเดิม อึด อึด อืม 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 โอเค นี่ก็จะเป็นอีกานะครับ ฉากก็จะต่อกันแบบไหน แบบนี้ อ่า นี่นะ ฉากต่อกันแบบนี้ อีกาก็อยู่ตรงนี้ อ่า นี่ฉากต่อกันแบบนี้นะครับ ใช่หรือไม่ ใช่สิ ใช่แล้ว โอเค หน้าตา อ๋อ ก็จะประมาณนี้ จริงๆมันต้อง มีแมวด้วยนะ นี่อีกามันจะอยู่ประมาณนี้ อ่าฮะ ไปดูความสูงของ ฮินาตะกัน ซึ่งเตี้ยแน่นอน อ่า ประมาณสิบ สิบอะไรวะ สิบสามครึ่ง สิบสามจุดห้านะครับ เตี้ยกว่า โทบิโอ หนึ่งจุดห้าเซน นี่คือหน้าตาของฮินาตะนั่นเอง อ๋อโคตรเท่อะ เนี่ย สวยไหม อยู่ด้วยกันก็จะประมาณนี้นะครับ อือฮึ นี่แหละ ใครที่มีงาน อิจิบันคุจิ ครบ มาขิงให้ผมฟังหน่อย ผมอยากเห็นนะ ผมไม่มี โอเคจ้ะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละมาเปิด แค่ อิจิบันคุจิงานเก่าให้ดูนะครับ ปี สองพันสิบห้า เนาะ ให้ดูกัน อ่ะ เรียงเรียงกันอย่างนี้ก็ได้ อ่า ให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อน แล้วก็ใครที่จะไปดู มูฟวี่แจ้งมาด้วย เผื่อเจอกันนะ แต่ว่าผมน่าจะดูแถวบ้านนี่แหละ แล้วก็ดูคนเดียว เพราะแฟนไม่ดูอยู่แล้ว อะไรที่เป็นแบบนี้ เราชอบของเราเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้